ที่นี่คือวัดป่าสรยานวรประดิษฐ์นะครับ บ้านเตาแดกตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นทางนี้ก็เส้นทางไปบ้านเที่ยงสูงนะครับ นี่คือทางเข้าวัดป่านะครับ สมัยเด็กๆผมเคยมาช่วย พี่สาวพี่เขยมาทำนาอยู่ครับทาง ไปนาก็ทางนี้ครับ ค่อนข้างจะเปรี้ยวกว่านี้ครับเมื่อก่อนมีแต่ป่าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสวนยาง ทางลัดลัดเลาะเข้าไปก็ ไปนาก็ข้างหลังที่จะเป็นที่นาครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณป่าทั้งหมดเลยครับ ก็จะเปลี่ยวๆหน่อยนะครับ สมัยก่อนเป็นเด็กๆก็กลัวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่องมอร์แกน แชนแนล วันนี้จะเพื่อนเพื่อนมาเที่ยวเล่นวัดป่านะครับ วัดป่าอะไรเอ่ยจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> สมัยเด็กๆเคยมา ทำไร่ทำนาอยู่แถวนี้ก็เห็นไก่ป่าเยอะแยะครับวันนี้จะมารีวิว มาหาถ่าย ถ่ายคลิปไก่ป่ามาให้เพื่อนได้ชมกันครับว่า ยังมีไก่ป่าหลงเหลืออยู่นะหรือเปล่าครับสมัยก่อนมาทำนาไก่ป่าบินว่อนว่อนข้ามเป็นฝูงๆนะครับ ขันอยู่ข้างๆทุ่งนานะครับ แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะมีเหมือนเมื่อก่อนเหมือนยี่สิบกว่าปีที่แล้วหรือเปล่าครับ อ่าตอนนี้คือวัดป่าสรยานวรประดิษฐ์นะครับวัดบ้านเตาแดกนะครับ วันนี้จะมารีวิวถ่าย ไก่ป่ามาให้เพื่อนได้ชมกันครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่ถามอ่า ชาวบ้านนะครับที่ทำนาผ่านมาว่ายังมีไก่ป่าอยู่หรือเปล่าในวัดแห่งนี้นะครับ บอกว่า มันมีอยู่ครับแต่มีน้อยเพราะว่ามันโดนหาลงนะครับมันก็ตายตายตายไปเยอะนะครับว่ามีส่วนน้อยครับถ้าผมโชคดีผมก็อาจจะเห็นนะครับข้างใน บริเวณวัดแห่งนี้ครับจะได้ถ่ายมาให้เพื่อนได้ชมกันครับ ตามผมไปชมด้วยกันนะครับว่ามีไก่ป่าหรือเปล่าครับข้างใน ป่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ป่าบริเวณนี้เป็นป่าดั้งเดิมตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะครับไม่มีใครมาบุกเบิกทำอะไรครับ ตอนนี้ผมแว้นมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่วัดป่าครับทางยังเป็นธรรมชาติเขาไม่ เขาไม่ทำนะครับเขาจะไม่เทคอนกรีตนะครับวัดนี้ครับไว้เป็นธรรมชาติเลยนะครับ ยามค่ำคืนถ้าคนกลัวก็ คงไม่กล้าเดินคนเดียวครับ หน้าเห็ดก็ออกนะมีเห็ดออก ทางเข้าไปในตรงศาลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอีกทางหนึ่งครับ ได้ยินเสียงไก่ขันอยู่นะครับ อันนี้คือคลองนะครับของวัดป่าแห่งนี้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็คือระฆังไม้อ่ะ เป็นโบกนะโบกใต้ตีโบกนะว่าตีโบกอะไรเนี่ย <laughs> ประมาณนี้หรือเปล่าเขาเดี๋ยวต้องหาชื่อมา Google นะครับว่าชื่ออะไรคลองไม้ครับพื้นที่วัดป่าแห่งนี้สงบมากนะครับ ข้างในมีศาลาสร้างใหม่ยังไม่ทันเสร็จเท่าไหร่นะครับ น่าอยู่มากครับ สมัยก่อนผมมามีแค่ศาลาไม้แค่หลังเดียวเองครับ สมัยยี่สิบปีที่แล้ว ตอนนี้ผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้ว ผมก็โอ้ยน่าจะสามสิบปีได้มั้งตอนผมมาตอนนั้นก็สิบสี่ปีสิบสาม สิบสี่ปีประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ <laughs> สี่สิบอัพศาลาสวยงามครับ สองชั้น ไปในบริเวณวัดนะครับ ต้นไม้ธรรมชาตินะครับ หน้าเห็ดก็มีนะ เห็ดออก เห็ดปวก โอ้ ไก่ป่าครับ มารีวิวถ่ายไก่ป่านะครับ เห็นแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะคือไก่ป่านั่นก็คนคุ้นเคยคนนะ เมื่อก่อนมีเยอะนะครับในบริเวณวัดรู้ไก่ป่าหรือไก่บ้านนะได้ต้องเดินไปเรื่อยๆครับเพื่อนนี่เป็นไก่ป่าแหละตัวเล็กๆบรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่นครับ เย็นสบายเลยครับ หน้าร้อนเดินมาก็มีต้นไม้เยอะอย่างนี้ก็เย็นสบายครับ ครับวัดป่าแห่งนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาสร้างมาตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่ครับ เพราะโตมาก็ได้ยินชื่อตรงนี้แล้วก็น่าจะสี่ห้าสิบปีได้มั้งถ้ากะกะเอานะครับห้าสิบปีได้มั้งครับ วัดป่าแห่งนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นสำนักสงฆ์ครับ ยังไม่เป็นวัดสำนักสงฆ์นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาบริเวณลานศูนย์กลาง เมื่อก่อนตรงนี้ เมื่อก่อนตรงนี้เอ่อ จะเป็นศาลาเก่านะครับน่าจะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ก็เป็นโรงจอดรถนะครับ เข้ามาภายในบริเวณและน่าอยู่มากครับน่ามา นั่งสงบสติอารมณ์ หนีภัยโควิด น่าจะเข้าท่าครับ เข้ามาผมก็เห็นไก่เยอะแยะเลยนะครับอยู่ใน โรงจอดรถ โรงเก็บของนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี้ไม่รู้ไก่ป่าหรือไก่บ้านไม่แน่ใจนะครับ แต่รู้สึกว่าจะตัวใหญ่นะ หรือมันผสมข้ามสายพันธุ์กันแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องถามหลวงตาครับ เนี่ย คันอยู่ตามต้นไม้น่าจะเป็นไก่ป่านะครับ
มาช่วยทำนาบ้านรวยมั้ง
<laughs>
นี่อยู่หลังวัดนี่
ครับผม
ปลูกมัน
โอ้ยไก่ป่าทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อน ไม่ใช่ไก่บ้านนะครับแต่ไก่ป่าก็ตัวใหญ่นะ ผมเข้าใจผิดเมื่อก่อนเห็นตัวเล็กๆไก่ป่าก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็คุ้นเคยคนแล้วนะครับอยู่ในวัด ก็ไม่กลัวคนเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวตามผมไปดูอีกทีครับว่ามีเยอะแค่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะพา เลาะเลาะ ตามเสียงไก่นะครับเลาะตามเสียงไก่ว่า มันจะตื่นผมไหม ไอ้โต้ง ไก่จะตื่นผมแล้วนะครับ ได้ยินอยู่ในป่าเดี๋ยวว่าหาไม่เจอ ครับตอนนี้ผมก็ลุยป่านะครับ หาเสียงไก่ครับ เข้ามาในป่านี้นะครับ เสียงไก่ป่าจะขันเสียงแหลมกว่าไก่บ้านนะครับ เห็นไอ้โต้งอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่อะแต่แปลกไก่ป่าไม่ใหญ่ผมเห็นเมื่อก่อนมันเล็กๆถามหลวงพี่ว่ามันผสมสายข้ามสายพันธุ์หรือเปล่าหลวงพี่ว่าไม่ใช่ หลวงพี่หลวงตาผมก็ไม่แน่ใจผมก็เรียกหลวงพี่ โอ้สมัยก่อนนะผมเคยมาช่วยพี่เขย ที่อ่าที่นายังเป็นอย่างนี้เลยป่าอย่างนี้เลย อ่า ตัดตัดฟืนต้นไม้ที่มันตายแล้วก็มาก่อ ถ่านนะครับ มาเผาถ่านนะครับ สมัยก่อนนะ ลุยป่าเลยครับหาของป่า โอ้ยมีเยอะ มีเยอะเยอะเยอะ หลวงพี่บอกว่า หลวงพี่บอกว่าอ่าเมื่อก่อนมีเยอะมาก พอดีมีพระ รูปหนึ่งที่ท่านมาอยู่นี่เขา ป่วยนะครับก็เลยเอายาผสม ว่าอย่างนั้นแล้วก็โปรยให้ไก่กินแล้วไก่ก็ ตายไปเยอะนะครับ มันเดินหนีผมไปหมดเลยอะเมื่อกี้เป็นฝูงเลยนะครับ เลาะมาจากกุฏิเนี่ย ครับผมคงไม่รบกวนมันนะครับเดินไปเดี๋ยวมันหนีครับหรือว่า เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ครับรบกวนมันมันวิ่งหนีครับ มันอยู่เป็นฝูงเลย วิ่งไปหมดแล้วครับ ไม่อยากรบกวนมันมากถ่าย ไกลๆก็ได้ครับ เห็นแต่ไอ้โต้งมันไอ้โต้งมันคุ้นเคยแล้วตัวใหญ่ตัวตัวผู้ แต่ตัวเมียที่มีลูกเล็กๆมันวิ่งหนีหมดนะครับ เดินเลาะป่าเดียว ไก่เขาจะตกใจเอานะครับเห็นแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ครับบริเวณวัดแห่งนี้ กว้างใหญ่มากนะครับเพื่อน เป็นร้อยไร่นะมั้งครับบริเวณป่าแห่งนี้นะครับ กุฏิมีทั่วๆไปนะครับกุฏิ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เป็นจุดๆนะครับ ผมว่าจะมีกุฏิน้อยครับพระอาศัยอยู่หลายองค์อยู่นะครับ จำพรรษาอยู่นะครับ ถ้าเป็นคนที่กลัวอย่างผมก็คงไม่กล้านะครับ เดินเข้าไปนี้ก็ทะลุ <laughs> เป็นไร่แล้ว เดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็ทะลุที่ของพี่น้อง ที่นาครับอยู่ฝั่งนู้นเป็นห้วย ตรงนี้เป็นน้ำประปา ส่วนมากไก่มันก็ไม่ออกไปไหนนะครับอยู่เขาก็อยู่บริเวณวัดของเขาหากินตามธรรมชาติ กินข้าวกับหลวงตา แมงวีแมงวันตอมผม ดูครับเพื่อนกุฏิครับ อยู่แบบธรรมชาติเลยครับ กุฏิพระสำนักป่าสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ อยู่แบบสมถะครับไม่ได้เหมือนในเมืองนะครับ มีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่าง วันนี้ตรงช่วงนี้มีไฟก็ถือว่าดีครับมีไฟมีน้ำก็สะดวก สบายบ้างครับ สะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนก็จะอยู่แบบ ธรรมชาติเลยนะครับ โอ้กุฏิอยู่ในป่านี่นะครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับเพื่อนๆพระท่าน จำพรรษาอยู่ ที่นี่ครับเงียบสงบมากนะครับ ครับกลางวันผมก็ลุย ลุยป่าครับ จะเป็น วัดป่านะครับไม่ได้ป่า ไม่ได้ป่าที่ไม่มีวัดนะครับ ผมก็ลุยมา เพื่อมาหาไก่ ก็ไม่ค่อยมีครับทางนี้ก็ไม่มีครับจะอยู่ตรงจุดนั้นจุดเดียว สองจุด ที่ที่ได้ยินอยู่มีสองจุดนะครับดูต้นไม้ครับ ธรรมชาติร่มรื่นมากนะครับเพื่อน โอ้ตรงนี้ก็มีอีก กุฏิครับ กุฏิสงฆ์ครับนี่ ไม่รู้พระอยู่หรือเปล่า นะ สงบมากครับ ธรรมชาติเงียบสงบนะครับ รู้พระพระน่าจะอยู่ครับมี มีจีวรตากอยู่น่าจะอาศัยอยู่นะครับท่านอาจจะ พักผ่อนทำสมาธิอยู่ครับไม่รบกวนดีกว่าครับ เย็นมากเลย สงบ ธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะเลาะไปทางนี้ไปถูกศาลาหรือเปล่า มีศาลา โอ้โห ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนนะครับ ตกใจแมวมาหมอบอยู่ในป่า แมวแมวแมว โทษนะที่รบกวนนะ ไม่ใช่แมวป่าแมววัด <laughs> โอ้โห ทาง โอ้เห็นแล้วเห็นไก่แล้ว เห็นไก่แล้วเพื่อน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหม อยู่เป็นฝูงเลย นี่ไงนี่ไง ก็จะตกใจผมไม่เดินไป นี่ครับ นี่ไง ตรงนี้ไม่ขันนะครับตรงนี้ ดูบริเวณป่าครับร่มรื่นครับธรรมชาติ บริเวณกว้างๆนะครับ ผมพยายามเดิน ไม่ให้เขาตกใจนะครับ ตอนนี้ผมก็มาฝั่งนี้ครับเขาก็จับคู่อยู่เป็น คู่ครับสองสามตัวนะครับ เดี๋ยวจะพยายาม พยายามถ่ายอย่าให้เขาตกใจนะครับ นะครับ ตัวใหญ่ครับวิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีกี่ตัวเอ่ยสามตัวสี่ตัว มันตัวผู้หมดเลยอะ มีตัวเมียไหมอะ ตัวผู้ทั้งหมดเลยสี่ตัว มันมีตัวเมียตัวหนึ่งอะเห็นเห็นสามตัว ไก่บ้านคงไม่มีครับเขาไม่ได้เอามาเลี้ยงเอาไก่บ้าน ส่วนมากมีไก่ป่าเลยตั้งแต่ดั้งแต่เดิมครับ ฝั่งนี้ยิ่งร่มรื่นเลยครับ โอ้โห ฝั่งศาลาครับ นี่ผมออกมาจากศาลาใหญ่แล้ว ก็อยู่สามสี่ตัวครับตัวผู้ มาให้ผมถ่ายครับผมเดินไปใกล้เขาก็วิ่งหนีครับ คงตกใจเขาไม่คุ้นเคย เราคงจะไปทำอะไร ตรงนี้ก็เป็น ที่เก็บภาชนะห้องครัวนะครับ ตอนนี้ผมจะรีวิวให้เพื่อนได้ชมศาลานะครับ สวยงามนะครับ ศาลาทรงไทยนะครับไทยอีสาน สวยงามครับ ข้างบนโล่งครับข้างล่างก็ น่าจะทำเสร็จแล้วก็คงจะทำแค่นี้มั้งครับ เวลาทำบุญอะไรก็ มีโรงทงโรงทานเขาคงมาจัดตรงนี้นะครับ เพื่อนศาลาสวยงามมากครับผมเข้าใจผิดนะครับ ผมนึกว่าจะเป็นปูนเออเป็นไม้นะครับ เสาปูนนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนเสาปูนนะครับ เขาไว้นี่เอาครับเทปูนข้างในก็เป็นหล่อ หล่อเสาปูนนะครับ มาวัดป่ามาชมไก่ป่าไม่ผิดหวังครับเพื่อนได้เจอแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับไก่ป่านั่นนะครับ นี่เลยนะครับที่ชี้อยู่ที่ผมชี้อยู่เนี่ยคือไก่ป่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินไปใกล้ๆดูที่ว่าเขาจะกลัวผมไหมนะครับไก่ป่านะครับ อยู่เป็นคู่ๆกันนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับสองตัวสามตัว ฝูงนี้คุ้นเคยคุ้นนะครับ เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปในป่า เขาหนีผมหมดเลยนะครับไม่ให้ถ่ายรูปเลยตอนนี้โชคดีมากออกมา เขาออกมาให้ผมได้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปใกล้ๆดูดิว่าเขาจะ ว่าจะกลับบ้านแล้วนะเนี่ยไก่ก็ออกมายนโฉมตรงนี้ให้ผมได้ถ่าย ได้ถ่ายคลิปนะครับ นั่น สวยงามครับ ตัวใหญ่ครับที่จริงผมก็ใจเหมือนไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้มันตัวเล็กอันนี้ไก่ป่านะครับ มันบินได้นะเพื่อน มันสามารถบินเลยนะครับเมื่อก่อนผมเห็นบินเกาะต้นไม้ ว่าไอ้ไก่ป่าทำไมมันใหญ่ ตามหลวงพี่หลวงพ่อเขาบอกว่า ไก่ป่าครับไม่มีผสมสายพันธุ์นะครับตั้งแต่ดั้งเดิม ไปของเขาแล้วนะครับ โอ้โชคดีมากเลยนะครับได้ จะกลับบ้านแล้วมาเห็น ครับแค่นี้แหละครับเพื่อนๆปล่อยให้เขาหากินตามธรรมชาติไป ครับคลิปวันนี้ของผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มายืนอยู่ที่ อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องหาข้อมูลนะครับว่าเขาเรียกอะไร รู้จักกลองครับกลองโบราณนะครับกลองโบราณ ตอนนี้ก็เป็น เปราะหรือเปล่าเปราะ ตีเปราะตีค้องตีเปราะอะไรประมาณนี้มั้งผมก็ มารีวิวให้เพื่อนได้ชมวัดป่าแห่งนี้นะครับ มาถ่ายไก่ป่านะครับวัดป่ามีไก่ป่านะครับ วันนี้ก็ บุกป่าพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆลาเพื่อนไป กับอ่าเกราะนี่แห่งนี้นะครับพร้อมกันนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องมอร์แกน แชนแนลแห่งนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรก็จะมารีวิวให้เพื่อนอัปเดตให้เพื่อนได้ชมเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ